สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรียมก็จะมากินซาซิมิหมึกสายจ้าหรือว่ากินหมึกสายดิบนั่นเองจ้าตัวใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เลยจ้า เห็นไหม สดสดสดเลยจ้ะ สดสด น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบว่าปั่นเองแซ่บๆเลยจ้ะทุกคนมาจ้ะ <laughs> จะพูดอะไรดีนะ เดี๋ยวนำขอตัดอันนี้ทิ้งก่อนทุกคนเพราะว่าอันตรงนี้มันชอบเหมือนพันคอไง หนวดใหญ่ๆเลยเราไปเจอมาแล้วแล้วแบบหืม ทุกคนมันเหมือนแบบ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบว่าเผ็ดๆอ่ะ เข้ากันดีแฮงจ้ะ ขอตัด มาเด้อแซ่บๆนำกันจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน่าจะเผ็ดเพราะว่ามันต้องใช้แบบเผ็ดๆถ้ามันเผ็ดไม่เผ็ดมันไม่ค่อยอร่อย อือหือ กรอบมากจ้ะ ไม่ได้กินนานแล้ว หนวดคือใหญ่มาก ไปเจอแต่ละรอบอะมันจะเป็นเหมือนแบบว่า หางมันจะน้อยๆไงทุกคนเออ แล้วมันเหมือนแบบ หางจิ้งจกไง อืม ฉ่ำมาก กรอบมากอะ อืม น้ำจิ้มคือแบบว่า เผ็ดนำเลยจ้ะ ขออภัยคนที่ไม่แบบไม่กินดิบเนาะ ของอร่อยอยู่อยู่กับ คนที่ชอบนะคะทุกคน แต่นี่เรียม เรียมอยากอร่อยไงเรียมอยากกินเออไม่ใช่อยากอร่อย น้ำจิ้มคือแบบ โคตรเผ็ดอะ เรียมก็ พอแล้วจ้าทุกคนกินแค่แบบว่าพอหายอยากนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย